สวัสดีครับ สวัสดี แม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม บรรยากาศเช้าๆเราก็ได้นำน้องโพเงินนะครับผม ออกมาทัวร์ในหมู่บ้านตอนเช้าๆแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแม่ๆนี่ก็แม่ๆเตรียมอ้อยมาให้น้องโพเงินได้กินนะครับ โอ้ ตื่นมาน้องก็ได้กินเลยนะครับผมได้กินอ้อยเลย ดูครับ ก็เดินรอบหมู่บ้านแล้วนะครับแม่ๆครับผม ก็เงียบนิดหนึ่งนะครับผม น้องโพเงินก็จะยืนรอ ลอดท้อง น้องโพเงินนะครับผมแม่ๆท่านจะรอดนะครับผม เดี๋ยว โอ้กิ่งไผ่สวยมากเลยนะครับผม สวัสดีครับแม่ๆนะครับผม ครับก่อนครับ นี่ครับกินยอดไผ่นะครับแม่ๆ ดูครับน้องโพเงินก็กินใบไผ่นะครับแม่ๆครับรอลอดท้อง นะครับผม รอแม่ๆเก็บดอกไม้ ดูครับเข้ามาในหมู่บ้านก็ได้กินข้าวเหนียว เยอะอยู่นะครับแม่ๆครับผม
มาเลยครับมาพี่เลยครับ
ดูครับ เราก็ทำคาถาอยู่นะครับผม ลอดน้องโพเงินนะครับผม สะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแรงนะครับแม่ๆครับผม ก็จะรอบ3รอบนะครับผม นี่ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับผม ให้อยู่ดีมีแรงแล้วนะครับผมแม่ๆครับผม ดูครับแม่ๆครับผมบรรยากาศ การออกตัวตอนเช้านะครับก็ เงียบ มากๆเลยนะครับแม่ๆครับผม เมื่อวานนะครับแม่ๆ ทีมงานของน้องก็ลองไลฟ์สดนะครับแม่ๆครับผม ลองไลฟ์แรกนะครับแม่ๆก็ขอโทษนะครับผมที่พูดผิดพูดถูกนะครับแม่ๆครับผม เราก็จะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ อากาศก็ตอนเช้าก็เย็นสบายนะครับผม ดูน้องโพเงินเดินสะบัดหางเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม ครับแม่ๆน้องโพเงินก็เดินเข้าไปใน ดูครับผม ก็ เข้าไปกินแตงนะครับแม่แรกเข้าไปกินแตงนะครับผม ดูร้องสวัสดีขอกินแตงนะครับผม ดูครับได้กินแล้ว วันหนึ่งน้องก็กินหลายกิโลนะแม่ๆน้องพวงเงินนี้กิน เกือบจะเป็นตันนะครับผม เพราะว่ากินไปเรื่อยๆนะครับพ่อควานก็กะไม่ถูกนะครับแม่ๆ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามทางช่องน้องสีดอโพเงินด้วยนะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับผมแม่ๆที่เป็นกำลังใจนะครับผมทุกการติดตามนะครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ส่งมาให้ทีมงานน้องโพเงินนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ